หลังจากที่ Nano Fast Tech LT ตัวดังที่คนแห่ซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมือง หมดสต็อกไปแล้ว ใครที่กำลังตามหาอยู่ มาฟังทางนี้เลยครับ เพราะนี่คือ FELET N8 Nitro พี่น้องฝาแฝดออกใหม่ อยากให้ทุกคนมาลองกัน นี่เป็นไม้แบตน้องใหม่จาก FELET ในซีรีส์ Advanced N8 Nitro ไม้ที่หลาย ๆ คนรอคอย เพราะ feel เนี่ยจะคล้ายๆ Nano Fast Tech LT เอามาก ๆ ตัวสเปคทำจากคาร์บอนกราไฟต์ 28T น้ำหนัก 4U 82 กรัม ก้านกลางค่อนไปทางแข็งนิด ๆ และขึ้นเอ็นได้สูงสุดถึง 35 ปอนด์และที่สำคัญ balance point 295 หัวหนักกว่า Nano Fast Tech นิดหน่อย ซึ่งก็เหมาะมาก ๆ กับสายบุก ตัวนี้มาพร้อมกับ 4 เทคโนโลยีเด็ด Nano Power เทคโนโลยีทำให้ตบแน่นทุกช็อต Compact Feel ช่วยควบคุมเกมเป๊ะ ทั้งรุกทั้งรับ Slim Sharp สวิงไว ตอบสนองได้ทันใจ และ Modern Smart ดีไซน์เรียบหรู สไตล์พรีเมียม หลังจากที่ทดลองตีมาก็มีความคล้ายๆ Nano Fast Tech นะครับ แต่มีพลังมากกว่า ตีลูกได้เร็ว ดักลูกไว ทุบหนักได้สบาย จะมือใหม่หรือมือตีก๊วนเนี่ยก็ใช้ได้ เพราะส่วนตัวคิดว่าเทคโนโลยีที่ใส่มาเนี่ยทำให้ไม้ friendly กับผู้ใช้มากๆ รุ่นนี้จะมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีดำกับสีขาว เรียบง่ายแต่ดูดี สรุปแล้วใครที่พลาด Nano Fast Tech LT ไป ลองเปิดใจดูรุ่นนี้ครับ รับรองว่า Performance เนี่ยไม่แพ้กัน ถ้าใครโดนป้ายยาแล้ว กดเซฟคลิปนี้ไว้ แล้วรีบไปหามาตีกันนะครับ